Three,
เลือดเท่าไหร่แล้วนะ
กองทัพงูเห่าไปแล้ว
one.
อลิสอลิส
ใครรายงาน
อลิสฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เออฆ่ามัน จะตาย เออ ตายสิมึง
ไข่ฟักไข่ฟักนี่คือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
200ป่ะ
เอ้ยตายไปค่ะ
140 145
ไข่มันฟักตั้งแต่500แล้ว
พี่ชุบแล้วกิมมี่กิมมี่พี่ชุบแล้ว
ทางขวาลง
แป๊บพี่ครูดาวครูดาว
120หลอด
ห้าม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 เดินไปห้ามห้ามเดินไปเอามาหน่อยเอามาหน่อย ตายดิสัตว์ อลิสเหรอตายไปดิครับ ใครกดชุบขอชุบไปเลยนะ เดี๋ยวพี่ชุบให้
มาทางขวาได้นะทางขวาลง100หลอด
ไปตีไข่วะเนี่ย
83ครับไอ้เหี้ยปองมา
ปองขึ้นมา
โดดโดดดีครับโดดโดดวงแตก
โอ้โห
โอ้โหยี่ชื่อไม่ขึ้นรัวๆเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยโคเซมาอีก
เอาโซเซ่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโคตรสวย นักโคตรชีวิต ชีวิตมันเศร้าไปแล้วจ้า66นะ66 66 44แล้วครับ44แล้วอลิสดูอลิสดูอลิสนะ
อลิสลงหลัง
ฆ่ามัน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 
หลอด
สวย
30
30หลอดแล้ว
เดี๋ยวละ30หลอด
ใช่ ลดเรื่อยๆ29 28ละ27 26
20ค่อยกระโดดไป
เดียวนี่แหละวะ
เฮ้ยลงไปเลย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 ไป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 
โดดได้เลยนะโดดได้เลย20หลอดละ15เฮียแล้วว่าง เฮ้ยโอ้ยเฮีย ไม่ได้ตะกิดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยบอสวิ่งหนีอีกไอ้สัตว์
บอลไม่เสร็จเกินระยะไอ้เหี้ย
บอลตายยังบอลตายยัง
บอสยัง
ยัง 12
แล้ว ตายว่ะ
12
ที่ตาย กู80วิมาเถอะ มึงหยุดตีก็เอาดิ
เฮ้ยเหลือ3 2 1ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยบอสตายครับผมบอสตายครับโอ้โหอย่างนัวฮะทุกคน โอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเก็บกันเรียบรับไปหมด
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริง
ผมได้ครับหวันเจี๊ยบ
ตัวเดียว
หนีไอ้ปองเจอโซเซหนีโซเซเจอวินเซนต์ในสาย เฮีย
แล้วแม่งอยู่กันเป็นกลุ่ม
นี่นะครับได้นะครับหวันเจี๊ยบหวันเจี๊ยบ